ถอดเลยถอดเลยเกงในหลวมด้วยวันเนี้ยกลัวมันหล่นออกมาใต้กระโปรง
โอเคแล้วไซส์ S ใส่ได้โอ้ยพอแล้ว
หุย เซ็นเซอร์ด้วยนะ
โอ๊ยกูคอแคบเลยเอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ย ช่วยด้วยเร็วคอที่แคบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน
วันนี้จะให้รีวิวเดรสฟรีไซส์4ชุดด้วยกัน
ทำไมเยอะจังอ่ะ
เดรส4ชุด
โอเค
สี่ชุดรีวิวเดสชุดเดสชุดเดสที่เป็นชุดที่ผู้หญิงยาวๆ
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็ใส่ได้ไงเพราะว่าแฟชั่น
อ่า
no gender แล้วในต่างประเทศมีนักร้องใส่เหมือนกัน Harry Styles One Direction เขาก็ใส่เดรสแบบดีมากหรือว่าคุณเขื่อนดนัยเคยเห็นไหม
โอเค
เคยเห็นครับ
ผมมีคนนึงนะครับที่ผมรู้สึกผมชอบเขามากเลยก็คือน้องต้นหน
ต้นหนใส่ดูดีมากค่ะวันนี้จะให้รีวิวแทนแต่ละไซส์ไปเลยวันนี้บีเป็นตัวแทนของไซส์ S
โอ้โห
เอวเล็กที่สุดวันนี้พี่เติ๊ดมาแทนคนไซส์ M
ผู้ชายตัวเล็กเหรอ
พี่ปิงปองจะเป็นตัวแทนของคนไซส์ L
ครับผม
ซึ่งนัทเป็นตัวแทนของหุ่นหมีละกันสาย chubby
ชาบี้ เฮ้ย สีชมพูใส่ยังไงครับผม
เฮ้ยมันต่ำจังอ่ะ
ต่ำไม
ไม่ตาม
โอ้อันดับแรกเลยข้างไหนด้านหน้าข้างไหนด้านหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่ไงครับ
ถอดเลยถอด
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เฮ้ยพี่ฝ้ายไม่ใช่ละ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้เข้าแขน
ไหนหน้าไหนหลังก็ไม่รู้เลยเนี่ย
เราจะรู้ได้ไงว่าด้านไหนเป็นด้านไหนวะ
เอ๊ะเราก็ดูเหมือนจะเหมาะกับสีชมพูอยู่เหมือนกัน
อันนี้เป็นแบบเปิดไหล่อ่ะ
ไม่ใช่เป็นวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
ใส่ไงวะเนี่ย
วุ่นวาย วุ่นวาย
เหมือนกัน
ใส่ไงอะ
ผมอย่างนี้เลย
เกงในมันเป็นรู
ถอดเกงด้วยเหรอ
เป็นเดส
ถอดเกงในด้วยเปล่า
ไม่ถอดไม่ถอดเกงในไม่ถอด
เกงในหลวมด้วยวันเนี้ยกลัวมันหล่นออกมาใต้กระโปรง
ไม่ได้เตรียมมาก่อนมันใส่โกเก่งมา
นี่คืออะไรอ่ะคอเหรอ
กระเป๋าคาดเอว
อ๋อกระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋าเหรอ
มันเป็นกระเป๋าแบบเหมือนกระเป๋าใส่เศษเงินใช่ไหม
คาดเอวไว้ข้างหน้าข้างหลัง
ข้างหน้าแบบนี้น่ารักน่ารักตูดปิดหรือยังเช็คดูดี
แล้วผูกไว้ข้างหลังเหรอ
เฮ้ยไม่เห็นได้ไงวะเฮ้ยนี่ออกมาไม่เห็นตูด
พร้อมครับผม
ออกมาเลยค่ะ
เออ
ดึงไหล
ไป
อุ้ย
อุ้ย
เจ้าหญิง
เปิดไหล่ค่ะ
สองข้างครับ เฮ้ยน่ารัก
กระเป๋าเหรียญตกหมดแล้วถ้าแบบนั้นอะ
อ๋อนี่เป็นกระเป๋าเหรียญเหรอ
เปิดไหล่ด้วย
ต้องเปิดไหล่
ที่กากี
ชุดนี้ต้องเปิดไหล่นะ อันนู้นด้วย
ต้องพับ
โอ้ต้องพับ
ว้าว
ผมไม่รู้ว่าผมใส่ถูกหรือเปล่านะครับ
ชุดเดรสเปิดไหล่อันนี้สีบานเย็นราคาอยู่ที่150 บาท
150 บาท
150 บาทเองเหรอ
เฮ้ยจริงป่ะ
ถูกนะ
ไม่แพง
ถ้าถามว่า150 บาทก็มันก็คุ้มราคา150 บาทนะ
ถ้าให้พี่ทายพี่น่าจะทายอยู่ที่ประมาณ600
เนื้อผ้าเป็นไง
เนื้อผ้าดีนะครับนิ่มแต่ว่าอาจจะไอตรงเอวรัดเอวไปหน่อยนึง
ส่วนเนื้อผ้านิ่มดีครับใส่นอนได้เลยใส่แล้วสบายดีไซน์มีความเป็นเจ้าหญิงอ่ะเพราะว่ามันมีตรงเนี้ยที่มันแบบว่ามันจำนิดนึงแล้วมันก็มีความเป็นแบบว่าดิสนีย์นิดหน่อย
นุ่มครับนุ่ม
ใส่สบาย
ใส่สบายครับใส่สบาย
เฮ้ยอันนี้ที่เด็ดเลยนะนะ
ใส่ได้
เฮ้ยไม่ได้
พอเห็นนี้ปุ๊บโอ้อยากไปเวทตูดเพิ่มขึ้นนิดนึงจังเลย
โอเคแล้วไซส์ S ใส่ได้โอ้ยพอแล้ว
เซ็นเซอร์ด้วยนะ
แล้วนี่อะไร
เสื้อเชิ้ตไง
อันนี้เสื้อแหละแน่ๆใส่เสื้อก่อนเหรอ
ใส่เสื้อก่อน
เสื้ออะไรใส่เชิ้ตก่อนครับ
เฮ้ยทำไมกระดุมอยู่ด้านซ้ายอ่ะมันผิดปกตินะรู้ป่ะกระดุมอยู่ด้านซ้ายอ่ะความจริงกระดุมต้องอยู่ด้านขวา
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นสไตล์เกาหลีอ่ะ
แล้วก็ใส่อันนี้
สามเหลี่ยมคืออยู่ข้างหน้า
ดูไหนวะ
โอเค เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ใช่ใช่เอาแขนเข้าไปตรงเนี้ย
ตะคิวยูมีคอพี่
เฮ้ยมันไม่น่าจะได้ว่ะ แล้วขาออกจะออกยังไง
พี่มองใส่ได้นะเนี่ย
ไม่ดึงให้แขนดึงกระโปรงลง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ๊ยกูคอแคบเลยเอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ย ไม่เดี๋ยวคอที่แคบ
ซิปแตกแล้ว
แต่แล้วเหรอ
ไม่มันต้องถ่ายอย่างนี้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่าเดียวกันเลย
เฮ้ย
พอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวฟิตจะมาเลยคนฟิตเลย
เฮ้ย
เฮ้ยชุดนี้แม่งน่ารักดีว่ะ
Mission fail เพราะว่า
Mission fail ครับซิปแตกใส่ไม่ได้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าไซส์คนละไซส์หน่อย
ไอ้นัทตัวใหญ่ไปมันทำซิปแตกแล้วพอมันซิปมันเป็นเงี้ย ทำอะไรไม่ได้มันก็ติดไงพอแขนมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม
ถ้าท่ามันก็จะอาจเป็น feel นี้ป่ะ
ใส่ชุดนี้ไม่งับแต่งไปเติ๊ดดีกว่า
ราคาอยู่ที่ 180 บาท
สองอันเนี้ยเหรอ
ทั้ง ใช่
จริงปะทำไมมันถูกวะ
180 บาท เฮ้ย อันเนี้ยแลดูแล้วคุ้มค่ากับ180 บาทที่จ่ายไป
180 บาทได้2ชุดเลย
แล้วถ้าซื้ออันนี้อย่างเดียวอะ
ไม่ค่ะ <laughs> ก็ขายเป็นเซตเป็นยังไงบ้างเนื้อผ้า
สบายกว่าเมื่อกี้นุ่มกว่า
ผ้าก็น่าจะคล้ายๆอันตะกี้ลักษณะเดียวกัน
ผ้านิ่มดีนะครับแต่อันนี้ก็น่าจะผิดไซส์ไปหน่อยไม่รู้ว่าถ้าใส่แล้วมันจะสบายไหมอันนี้ไม่แน่ใจตัวเสื้อนี้เป็นเหมือนผ้าล่มปะหรือผ้าอะไรไม่รู้ว่ามันนิ่มมากเลย
อันนี้มันผ้ามันเบามากเลยนะดีสบายครับถือว่าใส่สบายครับถ้าเกิดว่ามันใหญ่กว่านี้นะเราก็ใส่แล้วมันจะดูแบบน่ารักมีสไตล์
เดรสลายฟ้าสวยหรู
นี่นะครับ
เฮ้ยอันนี้เคยเห็นคนใส่อยู่
อันนี้สั้นนะไป
อุ้ยสั้นจริงๆด้วยอุ้ยตูดโผล่แต่แล้วกูจะให้มันโผล่หน้าหรือโผล่หลังดี
อันนี้ต้องอาจจะต้องมีกางเกงนะครับ
อุ้ยกระดุมหน้ามันก็เห็นดิเพราะมันสั้นมากนี่กินในเป็นรูอ่ะ
ไม่เห็น
มันสั้นมาก
สั้นมันสั้นอยู่แล้ว
เซ็กซี่นิดนึงไง
มีสายอันนั้นด้วยนะ
แล้วก็อันนี้เอามัดเอว
มันให้เกิดการเอวคอดนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ดีนะไม่เห็นเลยโป๊หน่อย อันนี้สวยนะ
เออ
เข้าเลย
ตูดโผล่แล้วตอนนี้พี่เติ๊ด
โอ้โห
แต่นึกภาพห้ามเห็นข้างหลัง ให้ระวังสูงที่สุด
อุ้ย
นิ่ม
ออกสั้นหน่อยนะ
สั้นนิดนึง
อุ้ยสั้นจริง ทำไมข้างหลังมันยกวะ
โคตรสั้นเลย
สั้นมากอ่ะ
อันนี้ไม่สามารถหมุนได้ครับผม
ชุดนี้เดรสลายฟ้าสวยหรูราคา295 บาท
295 บาทอ๋อ
295 บาท อันนี้ก็แพงขึ้นมาหน่อยแต่ก็สวยดีนะ
สวยหรูจริงหรูเลย หรูอะ
ผ้ายังไงผ้า
ผ้าสบายแต่ว่าเนี่ยมันมีแบบพวกยุ่ยๆอยู่แล้วก็กระดุมด้วยมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ผ้านุ่มนุ่มสบาย
โอ้ยอย่าดึงเยอะอย่าดึงเยอะ
เฮ้ยเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นอย่าดึงอย่าดึงก็พอ
ไม่เห็น อย่าดึงดิอยู่นิ่งๆ
เขินนะ
ก็สำหรับผมก็สวยดีครับก็ถ้าสำหรับผมหมอถ้าเป็นผมผมก็คงซื้อตัวใหญ่กว่านี้แหละ
เฮ้ยอันนี้โอเคนะหมายถึงว่าถ้าเกิดยาวกว่านี้เพราะของเราเดี๋ยวอนาคอนด้ามันจะออกมาแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันยาวกว่านี้หน่อยมันจะโอเคด้านบนน่ะมันรู้สึกถ่ายแล้วมีไหล่อาจจะเหมาะกับคนที่แบบไหล่แคบถ้าเกิดว่าปิดด้านล่างออกนะสมมติเป็นอย่างเงี้ยเป็นปิดด้านล่างมันจะมีทรงเหมือนเจ้าชายนิดนึง
ดิสนีย์ค่ะ
ดิสนีย์เหมือนกันดิสนีย์
ชอบดีไซน์มันสวยดี
สวยครับสวยน่าจะเหมาะใส่ไปชายทะเลก็ใส่สบายไม่ร้อนไม่ร้อน
อันนี้คือชุดเซ็ตสม็อกหลังพร้อมหมวก
สม็อกหลังนี่คืออันที่ต้องผูกข้างหลังหรือเปล่า
สม็อกหลังก็คือเหมือนใส่ยางไว้ข้างหลัง
ใส่ยาง
มันก็จะขยายได้
ตายแล้ว
ไม่เดี๋ยวออกมาหยิบข้างนอกก็ได้ตอนใส่ชุด
โอ้
โอ้ยแล้วเหรอ
อันนี้ยาวนะ
โอ้นี่ไง
อ๋อโอ้ท่อนบน
ไงหน้าไหนหลังวะ
ข้างล่างเป็นข้างบน
โอเคอันนี้ใส่ง่าย
ป๊อปกูอยู่ไหน
มันไงครับ
มันโบเลยมันโบแบบน่ารักน่ารัก
มาติดคางเลยเหรอ
เออ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
มันเป็นโบ
โบน่ารักน่ารัก
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่เหมาะกับพี่มากที่สุดเลย
เอ้ยนะถึงนมกูจะไม่ใหญ่เท่ามึงแต่ว่า ก็พอได้อยู่นะเว้ย
สีเหรอ
เฮ้ย
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่นะขอเวลาแบบเที่ยวทุ่งใช่ไหม
อันนี้เป็นเดรสเซ็ตสม็อกหลังพร้อมหมวกราคา221 บาท
เนี่ยนะรวมหมวกด้วยเหรอ
หมวก
ทำไมเดรสมันถูกจังวะ
เออก็คุ้มค่านะ
คิดว่าแบบผู้หญิงต้องเสื้อผ้าแพงมาไม่ใช่ผู้หญิงดีแบบว่าเสื้อผ้าแบบนึกว่าเออสไตล์แบบนี้จะแบบแพงเนาะ
เนื้อผ้า cutting ความใส่สบาย
ความใส่สบายถ้าสำหรับพี่ใส่รู้สึกแน่นตรงนี้แน่นเนี่ยตรงเนี้ย มันรู้สึกไม่พอดี
ติดปัญหาตรงแน่นทุกวันเลยอาจจะเป็นเพราะไซส์ด้วยแต่ว่าแน่นไปนิดนึง
ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ใส่งานพร้อมได้เลย
ผ้าเป็นยังไงบ้างคุ้มค่าหรือเปล่า200 บาท
ฮานุม
ก็ใส่สบายแต่ว่าก็เหมือนเดิมยังแค่ยังไม่ชินกับตรงนี้ ด้วยความที่แบบเสื้อผ้าผู้หญิงนะตอนนี้ดีไซน์ผมรู้สึกว่ามันยังเป็นดีไซน์สำหรับหุ่นแบบผู้หญิงอยู่
พี่คิดว่าใส่แล้วถ้าเป็นแฟชั่นเนี่ยมันต้องคับส่วนดีแล้วก็ปกปิดส่วนด้อยแต่อันนี้รู้สึกว่าจะทำให้พี่ดูอ้วนอาจจะเป็นเพราะลายที่มันเป็นป้องแบบนี้ มันเหมือนแหนม ถ้าเกิดว่าตรงเอวรัดกว่านี้อาจจะเข้ารูปกว่านี้ครับนี่ดูดิ
คือผู้หญิงเนี่ยยังไงก็จะมีหุ่นทรงที่ไม่เหมือนผู้ชายใช่ไหมมันจะมีช่วงที่คอดกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็สบายครับใช้ชีวิต คล่องตัวกว่าครับ
อันนี้คือไอ้นี่เลยป่ะจุดขายเลยไหมหมวกเนี่ยสวย
ก็มาเป็นเซ็ตเขามีหลายสีมี7 สีเลย
อ๋อมี7 สีเวลาไปเที่ยวกับแบบเพื่อนอย่างนี้ใส่กันคนละสี
แก๊งไง
จริงๆอ่ะรู้สึกว่าชุดที่ไอ้นัททำซิปแตกอ่ะ <laughs> ถ้าใส่ได้น่าจะดีเพราะปกติชอบสีน้ำเงิน
นัดชอบไป ตัวที่3ครับโดยส่วนตัวผมชอบสีพื้นๆมากกว่าถ้าเป็นสีดำสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยชอบตัวนั้น
พี่ชอบชุดที่ก้นพี่โผล่ครับที่ชอบชุดก้นโผล่เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าถ้ามันยาวกว่านี้นิดนึงอ่ะเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าแบบด้านบนมันดูแบบดูไหล่เรากว้างขึ้นถ้ากระโปรงยาวกว่านี้นึงทำให้เดินสะดวกขึ้นอ่ะจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับตอนที่ใส่ชุดนักศึกษาสาว
ชอบชุดสุดท้ายครับสีส้มครับเพราะว่ามีหมวกด้วยมี prop ด้วยในราคาที่คุ้มค่าเลยนะเนี่ย200 บาทได้ทั้งหมวกได้ทั้งเสื้อ
สุดท้ายแล้วอยากให้พูดอะไรถึงเรื่องแฟชั่น no gender
ความงามของคนเราอะที่เรารู้สึกอะมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องการแต่งตัวนะครับก็มันแล้วแต่รสนิยมนะครับแล้วก็แค่กาลเทศะในบางกรณีนะครับผม
แฟชั่นก็คือความชอบคือถ้าชอบแบบไหนก็ใส่ไปเลยเราไม่ต้องสนคนอื่นหรอกสนตัวเองก่อนส่วนคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็เราเลือกได้ที่จะสนหรือไม่สนอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาความสุขเราไว้ก่อน
ยุคนี้มันเป็นยุคแบบเรา open หมดแล้วอะเราเปิดหมดแล้วอะมันปกติแล้วอะที่แบบจะใส่อะไรก็เป็นสิทธิ์ของแบบคนคนนั้นนะครับไม่น่าจะต้องมาเกี่ยวว่าต้องเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายอะไรเงี้ย
แฟชั่นอ่ะคนอยากใส่อะไรก็ได้พอใส่เข้ากับตัวเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงเป็นเดรสหรือเป็นอะไรอ่ะเพศไหนใส่ก็ได้ถ้าเราเห็นคนที่แต่งตัวแล้วเรามันผิดธรรมชาติของตัวเราเองมาตรฐานเราเองนะครับก็อย่าไปตัดสินใครเขาอยากใส่อะไรเขาก็ใส่ในเมื่อเขามั่นใจแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครเลยสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา